ถามว่าคุณกำลังประสบปัญหากับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังที่ยังคงไม่ฟรุ้งฟริ้งหรืออายุการใช้งานของเกมมิ่งเกียร์ของคุณกำลังจะสั้นลง ผมขอแนะนำร้านขายเกมมิ่งเกียร์ที่โคตรจะ RGB ที่นี่เลย gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้นถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ wannabeFIFA Channel ความเป็น wannabe อยู่กับผมที่นี่ Mr.John94 เหมือนเดิม โอเค ไม่ต้องเสียงหล่อแล้วกันนะฮะ มาวันนี้มีแลกเปลี่ยนนักเตะกันนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าแลกเปลี่ยนนักเตะช่วงนี้คุ้มนะ แล้วก็มีได้นักเตะ LP ด้วย เราจะมาลองกันนะครับ ID ผมเอง ลุยเลยแล้วกัน ไม่ต้องลีลาครับ จัดไปครับ คุ้มไม่คุ้มเนี่ย ยังไง เดี๋ยวรู้ครับ มา ไป โอ้โห World Best ใบเดียว ใบเดียวเสียวได้หรือเปล่าครับ โอ้โห แต่ละตัวเปิดเลยแล้วกันครับ โอ้ยอลอนโซ่บวก3 590 ล้าน เออว่ะ ถือว่าคุ้มนะผมว่าเราลงทุนไปแค่ 560 ใช่ไหม เดี๋ยวไปแลกอีกรอบที่ 2 แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่น่าจะได้ใช้นะตัวนี้ ก็หลังจากที่รอไป 1 ชั่วโมงนะฮะก็เอาอลอนโซ่ไปนั่งเล่นดูสักพักนะครับ ก็ถือว่านะ ไม่เสียดายครับที่จะเอาไปแลก <laughs> โอเค มา ลองดูครับ 599 นะ มาดูกันว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ลุยเลยแล้วกันครับ มา เฮ้ย อะไรวะ อ่ะ โอเค มา ลุยเลยครับ แลกไปครับ ขอคุ้มๆครับบาซ่าครับ แสงม่วง 2 ว่ะ โอ้โห บาซ่าแจ่มเลยครับ มา เปิดเลยครับอุ้ยบูนุชชี่บวก7เย็ดแค่แกเรตเบล และอะไรวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ปะครับเชิญยิ้มครับ LP บวก5ครับ700 ล้าน โอ้โห แบบนี้ตอบโจทย์ครับ โคตรคุ้ม มาจัดมาเลย LP นะฮะ ยังไม่เคยลองด้วยนะ เก่งหรือเปล่าวะ LP stat 91 โอ้โห 700 ล้าน ผมบอกเลยว่าต้องลองนะตัวนี้ เดี๋ยวจะทำการโอนเวลจาก EC บวก5มาเลยแล้วกันนะครับ จะได้เอาไปลองเล่นดู มาถึง ID ทั้งบ้านกันบ้างครับ มาน้องมีนนะฮะ quest ค่อนข้างง่าย 5 ล้านขึ้นไป ลุยเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ กดไปครับ มาฟาบ โอ้โห ม่วงตัวเดียวฮะ เป็นม่วงแมนยูด้วยนะครับ โอ้โห LP เปเป้ LP โอ้ยแล้วเนี่ยป้าบ โอ้โห ลูนี่ โอ้โห เจ๊งครับ เจ๊งครับ โอ้ ได้ตัว 300 ฮะ เป็นรูนี่ 10U นะ โอเค มา เอาละครับก็อยู่กับคุณจุกทอนนะครับ ID นี้ quest ค่อนข้างยากแต่ก็ทำมาเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะ556 ล้านมาดูกันว่าจะได้คุ้มหรือเปล่านะครับผมเนี่ยแลก2ครั้งคุ้ม2ครั้งเลยนะมาดูทีม ID ทางบ้านบ้างครับลุย ฟาบ อาร์เซนอลนะฮะม่วง2นะม่วง2ใบนะครับก็เปิดนี่เลยฮุนเตล่าบราโวนะฮะโอ้โห LP ด้วยนะครับ มา อุ้ยใครวะเนี่ยอาร์เซนอลล่ะโอ้โหลุงเบิร์กน่าจะคุ้มนะโอ้โหบวก7 2ตัวครับก็ลุงเบิร์กแล้วกัน นี่590 ล้านครับ stat 91 มาอีก ID หนึ่งแล้วกันจากทางบ้านนะฮะก็คุ้ม2เจ๊ง1ไปแล้วมา quest ก็ค่อนข้างที่จะ advance นิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้นนะฮะอันนี้ ID ของคุณไตรภพนะฮะมาลุยเลยแล้วกันครับ ขอให้คุ้มนะฮะฟาบโอ้โหม่วง2ว่ะ มาเปิดก่อนเลยอาร์เซนอล อุ้ย LP คิเอลินี่ปีกาก มาโอ้โหอาเกโรบวก7 7 8แพงวะเนี่ยแมนยูว่าไง โอ้โหคาลิกโอ้โหโอ้โหอ้าวโอ้โหเจ๊งเลยเจ๊งเลยแบบนี้โอ้โหคาลิก100 กว่าล้านแลกไป560นะฮะโอเคมาอาเกโร ฟาบ ก็มีแค่ดีผมนะที่แลก599ด้วยนะฮะก็คุ้ม2เจ๊ง2นะแล้วก็มีเห็นนักเตะ LP บวก5มาด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีขึ้นนะสำหรับระบบแลกเปลี่ยนนะครับ
สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าคลิปนี้สะใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นกดติดตามกันไว้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีบาย